มอบโล่รางวัลให้กับคุณอนุชิต วรชินค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณอนุชิต วรชินค่ะ ท่านนี้จะเป็นผู้ผลิตหนังสั้นที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วเป็นนักแสดงด้วยไหมคะ เป็นนักแสดงด้วยไหมคะ ไม่นะคะ เป็นผู้ผลิตหนังสั้นเอง ยอดเยี่ยมมากๆ เลยค่ะ ทุกอย่างฟรี ทุกอย่างฟรี ทุกท่านมาด้วยใจนะคะ ตรงนี้ ขอเสียงปรบมือให้คุณอนุชิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ คุณสิทธิพจน์ ศรีแสนวงศ์ และคุณอนุชิต วรชิน ที่ทำให้แอปพลิเคชันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะ
อย่าลืมครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งผมจะขึ้น QR code ให้เผื่อใครสนใจ ตอนนี้มีผู้ประกอบการครับ หลาย ๆ ท่านเข้าไปสมัครนะ เป็นสมาชิกเข้าไป ท่านสามารถเข้าไปล็อกอินนะครับ แล้วก็ช้อปปิ้งกันได้เลยนะฮะ ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่าขออนุญาตอยู่บนเวทีต่อครับ